โอ้ยควันควัน ควัน เอาไอ้เหี้ยเอา
แล้ว
ตำรวจมาไอ้เหี้ย
Run.
ไปกันไปกันทุกคนไปเร็ว
I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่องเกตตี้อาร์นะคะ วันนี้พี่จะมาทำคลิปแกล้งพี่แบงค์ไว้ทุกคน คือว่าพี่แบงค์เพิ่งจะไล่รถให้น้องฟ้าคือเพิ่งเสร็จ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมีปัญหาแบบแล้วแบบว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ทีนี้พี่ก็เลยมีคอนเทนต์ที่จะแกล้งพี่แบงค์ด้วยการที่ทำให้รถไอเฟรมพัง
ทำให้รถไอเฟรมพัง
สร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่ารถพัง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้พังนี่เขากำลังออกไปแข่งกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะบอกพี่แบงค์ว่าพี่อ่ะจะไปกับพี่จ๊อบเดี๋ยวจะไปเป็นตากล้องให้แล้วทีนี้คือเราได้เตรียมแผนกับพี่เฟรมไว้แล้วเรียบร้อยว่าเราจะแกล้งอะไร ไปเราออกไปกันเลยดีกว่า ไปแล้ว พี่แบงค์มันไปแล้ว ตามแผน
เฮ้ยมันไม่ได้ตามเห็นหรอกเหมือนกูแอคอะเหมือนแบบกูยอมให้เขาอะจ๊อบโอ้โห
มาค่ะทุกคน
มึงจะทำยังไงนี่
เอาสีไหน
เอาสีฟ้าสีฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอสัตว์แล้วแม่งไปแม่งไม่รอกูเลย ไอ้เหี้ยที่หนึ่งไม่เคยรอใคร
มึงฟังเสียง แบบไปโคตรไกลเฮียมาค่ะทุกคนเราจะมาทำตามแผนก็คือเราจะจุดไอเนี่ยเข้าไปในท่อรถของไอเฟรมเว้ย
เฮ้ยแล้วท่อกูไม่เป็นไรหรอ
Okay.
ไม่เป็นไรหรอก
เอาหัวมันออกมาสิ
ไอ้มึงทำให้กูทำใจก่อนดิ
เอาหัวออกมาใช่
ทำใจก่อน
มันไปนานจังวะ
เอามาโอ้โหแม่งไม่ได้ยินเสียงรถไหม
เดี๋ยวให้ไฟออกก่อน
ไปไม่รอเลย อันนี้อันตรายนะผมไม่ควรลอกเลียนแบบนะ
เรารอโทรหาพี่แบงค์เลยแล้วกัน
เอาไงใส่เข้าไปเลยจ๊อบ
ใส่เข้าไปวางปลายๆ
ไม่เอาเข้าไปอีกอะ
เอาเข้าไปอีกสิ
จะเอาเข้าไปอีกนะได้ไหม
ได้มึงจะเข้าลึกดิ เดี๋ยวออกไม่ได้
เราโทรหาพี่แบงค์เลยค่ะทุกคน มึงมาบอกพี่แบงค์ว่ารถเสียแล้วเร็ว
โอ้ดิ
โทรแล้ว
ตายหาแล้วมั้งเนี่ยเหี้ย โหเหม็นฮัลโหลพี่รถเสียกรรมกรอยู่ตรงทางก่อนที่ถึงลูกระนาดลูกสองอ่ะอู้ไปไม่รอเลยกลับมาเร็วควันออกท่วมเลยนี่เร็ว
เฮียก็ไหนบอกแข่งกันสุดทาง
โอ้โหสุดทางแหมมันมีลูกระนาดพี่ก็ไม่เบา กลับมากลับ กลับมาเร็ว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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮียกูถามหน่อย
มึงดูควันจะหมดอยู่แล้วอีสัตว์
เดี๋ยว
ต่ออันใหม่ต่ออันใหม่
เดี๋ยวมาแล้วเสียงมาแล้ว
เร็วๆดิเกตอีฟันขวาน
เร็วๆดิมึงอ่ะเร็วๆดิ
เลยจ๊อบเร็ว
เร็วๆดิเร็วๆดิ
จุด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  ไปซ้อนสองเลยลูกกู
เอาไม่เอาอันนั้นออกมาก่อน
มันออกไม่ได้แล้ว
ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลยเดี๋ยวรอไฟหายก่อน
โอ้ยมึงก็ คว่ำรถลงมาดิ
ฮะ
ยัดเร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยยัดไม่เข้าว่ะ
ไม่เข้าหรอก
ยัดไม่เข้าไอ้เกด
วันไม่เข้ามันหักคอ
ยัดไม่เข้าเกด
เอาออกมา
มาแล้ว
เร็วมาแล้ว
อ้าวควันควัน ควันควัน แบกก่อน ควันขึ้นควันขึ้น ดูดิ
รถควันขโมงเลย
เอาทำไมควันเป็นสีเขียวอ่ะ
ไม่รู้เป็นไรไม่รู้ตัวเอง
รู้ พี่จูนไงของพี่นี่
กลิ่นโคตรเหม็นเลยเหี้ยเหมือนใครตดวะ
เอาเหี้ย
เอา ควันออกนี่เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เครื่องพังเครื่องพังว่ะ
พี่เดี๋ยวพัง
ฮ่าฮ่า โอ้ย
โอ้ย
เล่นอะไร
โอ้ย เฮีย ตอนแรกผมก็ตกใจผมนึกว่าแม่งพี่จูนเทพควันเปลี่ยนสี
เออจูนเทพแม่งควันแม่งเป็นสีเขียวเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกลิ่นฟุ้งเลย
โคตรเหม็น
เพื่อกูเห็นควันเริ่มกูตกใจเลยแล้วถ้าบอกว่ารถมันพังอ่ะมันต้องสตาร์ทไม่ติดเลย
แล้วเมื่อกี้ติดไหม
เกือบไม่ติด
เอ้า ติดแล้วมีเหี้ยอะไรทะลุออกมา
ทะลุออกมา
รถเครื่องยนต์บ้านพ่อมึงอ่ะคลอดลูกเป็นควันสีเขียวอ่ะ
เฮ้ย
เอาเธอจะโคตรเท่เลยนะจูนรถออกมาแม่งควันเป็นสี
มันแนวมากเลยนะเว้ย
บ้านเขาเหม็นหมดได้ไอ้สัส กูบอกเลยว่าเขาแจ้งความจับพวกมึงไง
เออเดี๋ยวมันก็หาย
เอ้ยพี่ลองใส่คันนี้ไหมแล้วพี่จะขับ
ใส่คันนี้เหี้ยอะไร
เออลองดูดิลองดู
แล้วขับอ่ะ
แอคหน่อยแอคหน่อยแบบว่าค
ใส่คันนี้ ไม่เข้าไม่ได้เว้ย
วันสีแดง
นี่ไงใส่ตรงนี้ไง
อย่า
แพท
มึงเอามาเล่นทำไมมันเหม็นเนี่ยมึงไม่รู้จักความเลยแล้วรถถ้ามันพังขึ้นมาจริงๆอ่ะมึงดูควันเข้าบ้านเขาเลย
เออเดี๋ยวมันก็หาย
กูบอกเลยว่าเขาแจ้งความจับพวกมึงแหละ
เดี๋ยวมันก็หาย
เล่นไม่รู้เรื่องกูก็ว่าอยู่รถอะไรควันเขียวอือเลย
เอามึงอยากเป็นควันสีส้มมาล่ะลองดูว่ามันเท่ดีนะ
เขี่ยมึงเคยตอนเด็กๆไหม
ทำไม
ทำไมวะ
เหมือนกินถุงตด
<laughs> เคยเล่นอยู่เหมือนกัน
โคตรเหม็นเลยเหี้ย
โคตรเหม็นเลยสัตว์แล้วยังไงมึงจะรับผิดชอบยังไง
รับผิดชอบอะไรมันไม่ได้เป็นอะไร
รับผิดชอบความรู้สึกรับผิดชอบความรู้สึกกูว่ามึงมาทำอะไรควันท่วมบ้านเขา
กูแกล้ง <laughs>
นี่ไงนี่ไงเอาสักหน่อยสักหน่อยเอา
เอา โอ้โหควันท่วมเลยวะเอาเหรอ
เดี๋ยวเอาดิเดี๋ยวเคนเอาเดี๋ยวเคนเอาแป๊บนึง
เอาเฮียอะไรล่ะข้างบ้านเขาด่า
โอเคพอ
ดูเหม็นหมดเลย
ไปเล่นในป่าไหม
ในป่ามันก็ออกมานี่เหมือนเดิม
เราไม่อยู่ในป่าแล้ว
ตำรวจมาไอ้เฮีย
ไปดิครับไปดิทุกคนไปเร็วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมแอปไปเล่นเกมข้างล่างนี้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย คนละอัน